เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่ช่วงเช้าเกิดเหตุการณ์เครนถล่มที่ถนนพระรามที่สองใช่ไหมครับพอช่วงกลางคืนเกิดเหตุการณ์ระทึกอีกแล้วนะครับเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้สะพานภูมิพลสองนะครับซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ
อยู่ตรงนี้แหละ ใช่อยู่นี่นั่งกินข้าวอยู่
โอ้โฮ
เมื่อวานนี้บางคนบอกเป็นวันอะไรกันนี่ตอนเช้าพระรามที่สองพอกลางคืนไฟไหม้สะพานภูมิพลสองครับแล้วไฟลุกไหม้ตรงนี้ผู้ชมมันสูงมากเลยประมาณสักสี่สิบเมตร
เออ ๆ อืมๆ อื้อฮือ
ฉีดน้ำดับไฟยังไงอะ ควบคุมเพลิงยังไงอะเมื่อคืนนี้คนก็ตกอกตกใจกันหมดเลยนะครับคือเปลวเพลิงเนี่ยเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วขยายวงกว้างลุกลามไปยังบริเวณใกล้เคียงอย่างรวดเร็วทีมกู้ภัยต้องใช้รถกระเช้ายกสูงขึ้นไปฉีดน้ำด้านบนบริเวณตอหม้อครับ
อืม โอ้โฮ
แล้วมันสูงประมาณสี่สิบเมตรอะคุณปุ้มอย่างที่บอก
การทำงานก็หวาดเสียวนะ เสี่ยงนะคะเนี่ย
เออนี่แล้วเนี่ยขึ้นไปแล้วพยายามฉีดน้ำดับไฟ
ดูๆ
คือสงสัยมากเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ไฟไหม้ตรงนั้นได้ยังไงเมื่อเช้าที่ผ่านมายังมีรอยไหม้บนตอหม้อเป็นสีดำคือเมื่อคืนนี้ควบคุมเพลิงใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะก็เพลิงสงบส่วนเมื่อเช้าเป็นภาพภาพนี้ครับพบว่าหลังจากที่นะเมื่อมีการไปตรวจสอบเนี่ยเบื้องต้นพบว่าต้นเพลิงมาจากไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดประกายไฟบนท่อระบายน้ำพลาสติกที่อยู่บนสะพานด้านทีมวิศวกรเข้าไปตรวจสอบพบค่าความหนาของคอนกรีตยังอยู่ในค่ามาตรฐานของการออกแบบไว้ไม่ได้กระทบต่อโครงสร้างยืนยันยังปลอดภัยมั่นคงแข็งแรงใช้งานได้ครับ
นี่แหละค่ะ คำยืนยันหรือว่าสิ่งที่จะมาทำให้พี่น้องประชาชน เรารู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตแต่ละวันนะ เพราะว่าหลายคนตั้งคำถามว่าความปลอดภัยอยู่ที่ไหนนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ